สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ 26 กันนะคะ เดี๋ยวค่อยดูแนวทางของวันที่ 28 นะคะ ซึ่งวันที่ 26 แอดให้เด่นที่ 9 กับ 2 ไปนะคะ ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 9 2 8 0 6 6 ล่างของ 6 ตัวนะคะ ล่างของ 4 ตัว ส่วนตัวบนเหมือนกันนะคะ ล่างนี้แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ ล่างของ 6 ตัวก็คือ 92 มาทั้งเด่น 9 เด่น 2 นะคะ เด่น 9 เด่น 2 แอดเน้นไปที่ 29 มา 92 ในตัวกลับนะคะ ส่วนล่างของ 4 ตัวนะคะก็คือ 80 เด่นที่ 8 มาแต่ 80 แอดไม่มีเนาะ ส่วนบนเนาะพี่ๆจ๋า บนมากลับหัวนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจต่อเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะแอดก็คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปก็อย่าว่ากันเด้อแอดก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะคะ รอบนี้ มาเฉพาะทางสปป.ลาวนะคะ แล้วก็ทางไทยเราบางพื้นที่เด้อพี่ๆจ๋าล่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ แอดก็ต้องสรุปหมดนะคะ แล้วแต่ใครจะนำไปเป็นแนวทางแบบไหนนะคะ มาดูกันสำหรับในชุดนี้นะคะที่เป็นตาราง เดี๋ยวแอดเขียนแป๊บนึง วันที่ 28 มิถุนายน 2566 ลาวพัฒนา เด่น เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันนะคะสำหรับในวันนี้ ชุดตารางเด่นนี้นะคะ ตารางตัวเด่นของแอดก็จะมี 1 8 9 นะคะ 9 หรือ 6 เนาะพี่ๆจ๋า 2 5 4 นะคะ ถ้าใครชอบ 0 เอา 0 ไปจับประกบได้นะคะ พี่ๆจ๋าแอดตัด 0 ไปนะคะ ส่วนเด่นสุดนะคะ เด่นสุดของแอดก็คือ 1 กับ 9 1 กับ 9 นี้จะนำไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะตัวที่แอดจับคู่เนาะสำหรับ 1 ก็จะมี 1 2 นะคะ 1 4 1 5 นะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็ 18 เนาะส่วน 9 นะคะจะมี 90 91 92 98 นะคะ สำหรับชุดกันนะสำหรับชุดกันนี้ แอดมี 45 นะคะมี 45 มี 45 42 นะคะ 48 แล้วก็ 82 นะคะพี่ๆจ๋าใครไม่ชอบจับในตารางได้นะคะ3ตัวก็เช่นกันเนาะ ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อพี่ๆจ๋าเดี๋ยว3ตัวแอดไปจับให้ในกลุ่มนะคะแล้วก็คัดให้อีกทีหนึ่ง ส่วนตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่14นะคะ15 90 91นะคะชุดการแอดเน้นไปที่45แล้วก็82นะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามา อย่าลืมนะคะ60 61นะคะจดไว้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันเนาะขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ